นักขายส่วนมากมักโทษคนอื่นก่อนเสมอ ถ้าหากว่าวันนี้ตัวเองล้มเหลว ถ้าหากว่าวันนี้ตัวเองไร้ศักยภาพ หากคุณกำลังเป็นคนทั่วไปแบบนั้น นั่นคุณกำลังคิดผิด หากวันนี้ไม่ว่าคุณจะเจอความล้มเหลวอะไร หากวันนี้ไม่ว่าคุณจะเจอการถูกปฏิเสธอะไร หากวันนี้ไม่ว่าคุณจะเจอคนที่เขาไม่เลือกคุณแล้วเขาไปเลือกคนอื่นยังไง ก็จงจำเอาไว้ว่า อย่าโทษใครเด็ดขาด เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ นั่นมันเป็นเพราะตัวคุณเอง จงหันกลับมามองตัวเอง จงหันกลับมาพัฒนาตัวเอง ทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น ทำให้ตัวเองเป็นผู้ที่ถูกเลือก ทำให้ตัวเองไม่ถูกปฏิเสธ หรือถึงแม้ปฏิเสธ ก็ให้ถูกปฏิเสธแบบที่ฉันเองนี่แหละไม่อยากจะรับคุณ นักขายหลายคน วันนี้พลาดพลั้งอะไรมา จะโทษคนอื่นก่อนเสมอ แต่นักขายที่เขาสำเร็จ และนักขายที่เขายอดเยี่ยม และนักขายที่เขาขายดีแล้วขายดีอีก เขาจะคิดถึงตัวเองก่อน เขาจะกลับมามองที่ตัวเองว่าตัวเองผิดพลาดตรงไหน ตัวเองจะต้องทำยังไงที่ทำให้โอกาสครั้งหน้ามันจะเป็นของเรา ถ้าวันนี้คุณผิดพลาดจากอะไรบางอย่าง คุณเจ็บปวดได้ คุณทุกข์ใจได้ แต่ขอให้มันแค่นิดเดียว ใช้เวลาแค่แป๊บเดียว แล้วรีบลุกขึ้นมาเรียนรู้อะไรบางอย่างจากเหตุการณ์นั้น เพราะแน่นอนว่าไม่ว่าจะเหตุการณ์อะไรก็ตามเกิดขึ้นกับเรา สิ่งนั้นเป็นสิ่งดีหรือสิ่งไม่ดี มันมักจะมีอะไรให้เราได้เรียนรู้เสมอ ถ้าหากนักขายคนไหนสามารถทำแบบนี้ได้ พัฒนาทุกครั้งที่ตัวเองล้มเหลว ดีขึ้นทุกครั้งที่ตัวเองผิดพลาด โทษตัวเอง มองที่ตัวเองก่อนเสมอ ไม่ไปโทษคนอื่น นั่นคือคุณสมบัติของคนที่จะสำเร็จในงานขาย นั่นคือคนที่จะเป็น top sales และนั่นจะเป็นคนที่ขายดีแล้วขายดีอีกอย่างยั่งยืน การเป็น top sales ไม่จำเป็นต้องทำตามสูตรใคร เพราะสูตรที่คุณใช้นั่นใช่ที่สุดแล้ว